เรียนภาษาจีนโอ้โห
เคยแบบมีความคิดต้องพูดภาษาจีนให้ได้ไหม
เขาเคยเรียน
เขาเคยเรียนเหรอครับ
เขาเคยเรียนครับ
ไหนลองแบบ คุยกันเป็นภาษาจีนสักนิด
จินเทียน
จินเทียนวันนี้
พี่ค่ะเริ่มให้หนูโดนผัวด่าอีกแล้ว จินเทียน
ขอดูหน่อยเดือนเป็นเดือน
非常好
วันนี้รู้สึกดีมาก
อ่าดูไปได้นะ
再见老师。
<laughs> แค่นี้ฮะ60,000ไว้ไปเดียว60,000
อะไรนะ
60,000
ถามว่าเงิน60,000จะหนังสือมาเล่มนึงเมียพูดไม่ได้
60,000เอาสองประโยคมาฝาก
60,000ต้องเรียนได้แล้วนะพี่กิฟต์
งงไหม
ต้องกดปากกาไม่หยุด
งงมาก
ยากอ่ะ
นั่งงง แต่ละคน
แต่แม่พูดได้หนึ่งคำ
แล้วส่งทั้งทีมงานนี่เรียนไม่ได้ ให้เรียนด้วยกัน
บอกว่า我喜欢你老公
นั่งแต่ละคน 你喜欢
ฉันชอบ
我老公
ใช
สามี
ฉันชอบเธอ
่
ฉันชอบเธอ
สามี
我是จีจี
你是จีจี
ชื่อจริงๆ
泰国人
อ๋อคนไทยได้เก่งเก่ง
เป็นคนไทย
谢谢你。
ถือว่าคุ้มค่าขึ้น
มาหนูมาเมื่อวานพูดอังกฤษยังพูดได้เลยพูด
ว้า
ได้หมด
จีน
Come on,
ปีแล้ว
Marilyn Monroe, right? จำแมริลินได้ เออ
อย่าบังคับรักหนาได้ไหม
บอกว่าอย่ามาบังคับในสิ่งที่ฉันไม่ชอบเข้าใจไหม
คิดถึง
บอกให้ฟังอย่างเดียวอย่าถามเยอะ
บอก พูดกี่รอบแล้วไม่ฟังเลย
เป็นผัวก็อยู่เฉยๆอย่าถามเยอะ
อันนี้คือจิตใต้สำนึก